ยังพูดไม่ได้ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำทำนองเดียวกันว่าทุกอย่างต้องอยู่ในกติกากฎหมายอย่าล้ำเส้น หากจะจัดเสวนาแสดงความเห็นต้องทำเรื่องเสนอคสช.พิจารณาเพราะคสช.ต้องการให้เกิดความสงบสุขและความปรองดองแต่อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเมืองคงไม่ได้ ประเด็นข้อกฎหมายว่าด้วยการจัดเวทีเสวนาแสดงความคิดเห็นทำได้หรือไม่นั้นยังมีข้อถกเถียงไม่เป็นที่ยุติเพราะในขณะที่บรรดาข้อห้ามต่างๆตามพรบกฎอัยการศึกอันประกาศใช้ครอบคลุมทั่วประเทศนั้นมีผลบังคับใช้อยู่ แต่รัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา 4 ก็ได้บัญญัติบทว่าด้วยสิทธิเสรีภาพเอาไว้ว่า ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคบรรดาที่ชนชาวไทยเคยได้รับการคุ้มครองตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และตามพันธกรณีระหว่างประเทศที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วย่อมได้รับการคุ้มครอง โครงสร้างการบริหารประเทศปัจจุบันเปลี่ยนแปลงจากแต่เดิมที่มีคสช.เป็นศูนย์รวมการบริหารมาเป็นรูปแบบใกล้เคียงภาวะปกติมากขึ้น กล่าวคือมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายแม่บทปกครองประเทศชั่วคราว มีรัฐบาลหรือฝ่ายบริหารมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลำดับถัดจากนี้จะมีสภาปฏิรูปแห่งชาติ 250 คนมาทำหน้าที่ผลักดันการปฏิรูปด้านต่างๆรวมถึงมีกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญการปฏิรูปประเทศการเขียนกติกาใหม่ ล้วนเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องอาศัยการระดมความคิดเห็นอย่างกว้างขวางจากทุกฝ่าย และเปิดให้มีพื้นที่การมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อหาการปฏิรูป แต่จะเป็นไปไม่ได้เลยหากปิดกั้นจำกัดเสรีภาพอยู่อย่างนี้ เมื่อบรรยากาศบ้านเมืองผ่อนคลายและถึงเวลารัฐบาลไม่ควรปฏิเสธการทบทวนการเปิดพื้นที่ให้ใช้เสรีภาพแสดงออกได้อย่างเต็มที่
ไม่ได้ห้ามนะคะคุณนิชนันแต่อย่าพูด
แต่
<laughs> คือตอนนี้ห้ามพูดเรื่องการเมืองบิ๊กป้อมก็บอกแล้วว่าอย่าล้ำเส้นนะคะแต่ว่านักวิชาการหลายๆท่านก็บอกเอ๊ะใครกันแน่ที่ล้ำเส้นคืออาจารย์ก็เสวนาอยู่ภายในมหาวิทยาลัยแต่ทหารต่างหากที่เข้ามาแล้วก็บอกว่าอย่าจัดงานเสวนาหรือว่าให้ยกเลิกให้หยุดงานเสวนาก็หวังละค่ะว่าเมื่อพ้นเรื่องของการประกาศกฎอัยการศึกแล้วเสรีภาพทางวิชาการนั้นน่าจะมีมากขึ้นกว่านี้แต่ประเด็นที่มีการเรียกร้องเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางวิชาการตอนนี้ออกมา2มุมเหมือนกันนะคะคุณนิชนันมุมหนึ่งค่ะก็คือจากพุทธอิสระบอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะต่อการเรียกร้องเสรีภาพของนักวิชาการนะคะส่วนทางคุณวรัญชัยโชคชนะได้ท้วงติงค่ะในเรื่องของกฎอัยการศึกแล้วก็การห้ามจัดเสวนาทางวิชาการค่ะ คุณวรัญชัยโชคชนะค่ะแกนนำกลุ่มพลังประชาธิปไตยยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะผ่านศูนย์ร้องเรียนทำเนียบรัฐบาลเรื่องการขอคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนเพราะปรากฏเป็นที่ชัดเจนค่ะว่าการที่ยังคงมีกฎอัยการศึกแล้วก็การห้ามชุมนุมเกิน5คนเนี่ยได้ส่งผลกระทบต่อการเมืองในระบอบประชาธิปไตยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ความเชื่อถือเชื่อมั่นของต่างชาติถึงแม้จะอ้างนะคะว่าไม่กระทบกับคนดีก็ตามการห้ามอาจารย์นักศึกษาและประชาชนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดการอภิปรายเสวนาทางการเมืองทั้งที่อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยตรงนี้เนี่ยคุณวรัญชัยมองว่าเป็นการสูญเสียเสรีภาพทางความคิดทางวิชาการอย่างมากต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองประเทศไทยในทางที่ไม่ดีนะคะซึ่งไม่ตรงกับคำพูดของทางพลเอกประยุทธ์ที่บอกว่าการจัดประชุมเสวนาอภิปรายใดๆเนี่ยก็ให้มาขออนุญาตเดี๋ยวจะพิจารณาให้คุณวรชัยรู้สึกไม่สบายใจต่อคำพูดของพลเอกประยุทธ์ค่ะที่ให้สัมภาษณ์ว่าหากต้องการจัดเสวนาให้ขออนุญาตเป็นรายๆไปและเชื่อว่าจะห้ามตลอดไปซึ่งหากเป็นเช่นนี้ค่ะรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ลำบากตอนนี้อาจจะอยู่ได้แต่ต่อไปจะลำบากอยากให้ไปถามนายกรัฐมนตรีรุ่นพี่อย่างพลเอกสุจินดาคราประยูรแล้วก็พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ว่าเป็นอย่างไรส่วนพุทธอิสระค่ะอดีตแกนนำกปปส.ก็โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเลยค่ะบอกว่าเห็นนักวิชาการเนี่ยส่งจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้รัฐบาลอย่าลิดรอนสิทธิ์ในการให้ความรู้ของวิชาการในมหาวิทยาลัยจึงสงสัยค่ะว่านักวิชาการเหล่านี้คือพวกไหนคนของใครคสช.เนี่ยเข้ามาบริหารประเทศราว4 เดือนยังไม่ได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมืองเลยนะขณะที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยบริหารประเทศทำไมนักวิชาการไม่ออกมาคัดค้านบ้างหรือคิดว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำถูกแล้วหรือคิดว่าเป็นพวกเดียวกันนะ
จริงๆนักวิชาการออกมาตลอดนะคะก็นักวิชาการอย่างที่บอกอะค่ะอย่างที่อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ได้บอกเอาไว้จริงๆว่า อยู่ที่ตัวนักวิชาการเองในการที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองหรือว่าลดทอนความน่าเชื่อถือลงไปเพราะว่านักวิชาการบางคนก็ไม่ได้ทำตัวอยู่ในสายกลางหรือออกมาวิพากษ์ในทางที่ไม่อยู่บนหลักการและเหตุผลมันก็เลยลดทอนความน่าเชื่อถือลงไปนั่นเองนะคะแต่ถึงอย่างไรแล้วก็เถอะความคิดเห็นแตกต่างอย่างไรในการถกเถียงกันในเชิงวิชาการก็พึงจะเกิดขึ้นได้ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมืองนะอันนี้อาจจะอยู่ที่มุมมองด้วยคือมุมมองบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะก็มีหลายภาคส่วนอยู่แต่อย่างพุทธอิสระอาจจะมองว่าไม่ได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมืองก็ว่ากันไป
ก็ เข้ามาทำความสงบให้ประเทศชาตินะคะก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรนะเราข้ามประเด็นนี้ไป เราข้ามประเด็นนี้ไปโอเคทีนี้แต่ขอนิดนึงเมื่อกี้คุณวรัญชัยนี่เกาะกระแสเหมือนกันนะใช้หวดนึ่งข้าวเหนียวนะครอบศีรษะนะคะก็เป็นการเรียกว่าอนุรักษ์พื้นถิ่นด้วยแล้วก็เกาะกระแสคนอื่นก็มีปี๊บของคุณวรัญชัยนี่เป็นหวดนึ่งข้าวเหนียวแทนทีนี้ประเด็นการยกเลิกหรือว่าการห้ามจัดเสวนาเชิงวิชาการนี่แหละค่ะที่เกิดขึ้นมามันไม่จบแต่เพียงเท่านั้นสิคะเพราะว่ามันเป็นบางคนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นการหยั่งเชิงนะในเรื่องของการแบ่งอำนาจของกลุ่มต่างๆเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศเพราะว่าระยะเวลาค่ะถ้าดูตามรถแมพของคสช.ที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้มันก็เหลือน้อยเต็มทีนะคะสำหรับการที่จะยึดอำนาจอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นแล้วค่ะการที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้การออกมาเรียกร้องเสรีภาพในเชิงวิชาการต่างๆเหล่านี้จึงเป็นการหยั่งเชิงในเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้ค่ะจากคุณบุรพาเล็กล้วนงามค่ะ
ค่ะ
Peace News วิเคราะห์ข่าว ถึงเวลานี้ฝ่ายความมั่นคงคงเข้าใจแล้วว่าการสั่งให้ตำรวจและทหารเข้าไปยุติการเสวนาเรื่องการล่มสลายของระบอบเผด็จการในต่างประเทศที่จัดขึ้นโดยกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว พร้อมเชิญตัวนักศึกษาและนักวิชาการไปที่สถานีตำรวจ ส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าที่คาดการเอาไว้ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นส่วนหนึ่งน่าจะมาจากมีการผ่องถ่ายอำนาจการบริหารประเทศจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.มาสู่คณะรัฐมนตรี ซึ่งแม้ว่ารัฐธรรมนูญปี 2557 จะกำหนดให้คสช.เป็นองค์รัฐาธิปัตย์เช่นเดิมและหัวหน้าคสช.กับนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนคนเดียวกันแต่เชื่อว่าการใช้อำนาจจะต้องมีความเข้มข้นน้อยลง สังเกตได้จากการจัดรายการคืนความสุขให้คนไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปลี่ยนจากการสวมเครื่องแบบทหารบกมาสวมชุดแบบพลเรือนทั่วไป สาเหตุอีกประการที่ทำให้การยุติการเสวนาทางวิชาการส่งแรงกระเพื่อมคือช่วงเวลา 4 เดือนหลังจากการยึดอำนาจนานเพียงพอแล้วต่อการที่สังคมจะยอมรับอำนาจนำของกองทัพโดยไม่ปริปาก อีกทั้งภารกิจที่คณะรัฐประหารอ้างในการยึดอำนาจคือความแตกแยกของคนในชาติบัดนี้ได้จางหายไปจนเกือบหมดแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่ภาคส่วนอื่นๆจะต้องอยู่นิ่งกันต่อไป ส่วนสาเหตุประการสุดท้ายคือการขัดขืนของนักวิชาการจะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าต่อจากนี้ประเทศไทยจะเดินหน้าเข้าสู่ขั้นตอนของการปฏิรูปประเทศจริงตามรถแมพที่คสช.วางไว้หรือไม่ เนื่องจากการปฏิรูปประเทศต้องเป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศฉะนั้นถ้าจะให้คนไทยคนอื่นๆอยู่เฉยๆการปฏิรูปก็ยากที่จะได้รับความพึงพอใจจากคนส่วนใหญ่ แต่ถ้านักวิชาการมีเสรีภาพในการพูดก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีของการมีส่วนร่วมของประชาชน จากเหตุผลทั้ง3ประการคือการเปลี่ยนองค์กรที่ใช้อำนาจมาเป็นคณะรัฐมนตรี ระยะเวลา4 เดือนที่ให้กองทัพมีบทบาทนำพอสมควรแล้ว และความต้องการมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศ ทำให้ข้อเรียกร้องเสรีภาพทางวิชาการไม่ได้เป็นแค่ข้อเรียกร้องของนักวิชาการเท่านั้น แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการจัดระเบียบความสัมพันธ์ชุดใหม่ระหว่างสังคมกับรัฐบาลที่มีกองทัพหนุนหลัง จริงอยู่แม้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะขีดวงว่าการเสวนาทางวิชาการมีได้แต่ห้ามพูดเรื่องการเมืองแต่เชื่อว่าหากคณะรัฐมนตรีเปิดโอกาสให้กลุ่มนักวิชาการจำนวน 60 คนได้เข้ามาหารือจะเข้าใจตรงกันมากกว่านี้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะปฏิรูปประเทศโดยห้ามพูดเรื่องการเมือง เนื่องจากการปฏิรูป 11 ด้านซึ่งเป็นหน้าที่ของสภาปฏิรูปแห่งชาติตามที่รัฐธรรมนูญของคสช.กำหนดไว้ มีด้านการเมืองเป็นด้านแรก ด้านการบริหารราชการแผ่นดินเป็นด้านที่สอง ตามมาด้วยด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมและด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นด้านที่สี่ ถึงจุดนี้คณะรัฐมนตรีจึงควรมองข้อเรียกร้องของนักวิชาการด้วยสายตาของนักปฏิรูปบ้าง หาใช่มองจากมุมมองด้านความมั่นคงเพียงอย่างเดียว ถึงแม้ข้อเรียกร้องเรื่องเสรีภาพจะมาเร็วกว่ากำหนดก็ตาม เพราะอย่างไรเสียอีกไม่เกิน1 ปีคณะรัฐมนตรีชุดนี้ก็ต้องสิ้นสภาพหลังจากมีการเลือกตั้ง ยกเว้นว่าต้องการอยู่นานกว่านั้น ในทางตรงกันข้ามหากคณะรัฐมนตรีเลือกที่จะใช้ไม้แข็งในการควบคุมการใช้เสรีภาพก็ย่อมทำได้ เพราะขณะนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษที่ประเทศไทยปลอดจากประชาธิปไตย แต่บทเรียนจากในอดีตบ่งชี้ว่าอำนาจเป็นของร้อน และมักจะอยู่กับผู้ยึดอำนาจได้ไม่นาน ยิ่งถ้าผู้ที่ใช้อำนาจมีฐานแคบเพราะไม่ได้มาจากประชาชนและไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่นมีส่วนร่วมบ้างแต่จะเก็บอำนาจเอาไว้เอง ก็ยิ่งมีแต่จะทำให้ผู้มีอำนาจสูญเสียอำนาจไปเร็วยิ่งขึ้น บูรพาเล็กล้วนงาม Peace News รายงาน
มีการเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะว่าระวังว่าจะเป็นเหมือนกาน้ำที่ถูกปิดฝาไว้ เมื่อมันถูกอัดแน่นมากเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะพุ่งระเบิดขึ้นมาก็เป็นได้นะคะ มาที่อีกหนึ่งประเด็นกันบ้างค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่ทางคสช.ควรที่จะเร่งแก้ไขเช่นเดียวกัน นั่นก็คือประเด็นเรื่องของการสรรหาสปช.หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมมีข้อครหาถึงความไม่โปร่งใสว่ามีการล็อกสเปคบ้างนะคะ ว่าอาจจะทำให้การปรองดองเนี่ยมันอาจจะเป็นหนทางที่ยากนะถ้ายังมีข้อครหาแบบนี้ ทางคุณวัลลภแล้วก็คุณสมชายค่ะสองสมาชิกสภา